สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายถึงค่ำวันนี้ต้องถือว่าเตรียมรับมือนะครับในส่วนของ ฝนตกหนักวันนี้หลายพื้นที่มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนนะครับฝนรอบนี้มาในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ำถึงดึกนะครับแล้วก็แช่ยาวนะครับอย่างเมื่อวานนี้โซนอีสานตอนบน ตกครั้งเดียว 2-3 ชั่วโมงนะครับส่งผลทำให้น้ำท่วมในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคเหนือสถานการณ์น้ำก็ยัง มีโอกาสที่จะ ตกหนักต่อเนื่องอยู่นะครับในส่วนของกลุ่มฝนเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องจับตาและก็เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับหลายพื้นที่โดยเฉพาะโซนทางด้านเชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนน่านนะครับที่น้ำเริ่ม คือน้ำท่วมมาหลายวันแล้วนะครับบางพื้นที่ก็พอน้ำจะลดฝนก็มาเติมนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันต่อในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้6ชั่วโมงข้างหน้าตอนนี้ต้องเรียกว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤตในหลายพื้นที่นะครับ ดูตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับในโซนพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านโซนที่มีฝนตกเป็นประจำนะครับแล้วก็ตกแช่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอขุนยวมอำเภอแม่แจ่มนะครับอำเภอเสมิงอำเภอแม่วางอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่านะครับยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องแล้วก็โซนเชียงรายนะครับ เชียงรายนี่ยังลุ้นฝนหนักต่อเนื่องไม่ว่าจะพญาเมงรายอำเภอเทิงอำเภอเชียงคำเมืองเชียงรายแม่สวยนะครับวังเหนือลำปางนะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านจังหวัดน่านก็ยังต้องจับตาดูในส่วนของฝนนะครับในช่วง บ่ายถึงค่ำแล้วก็ค่ำถึงดึกวันนี้นะครับจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักได้อยู่นะครับ ฝนยังไม่มีในส่วนของท่าทีว่าจะแผ่วนะครับในรอบนี้ แล้วก็โซนอีสานนะครับตั้งแต่เช้าแล้วโซนอีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูจังหวัดเลยนะครับ อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับยังมีโอกาสตกต่อเนื่องได้อีกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับโซนนี้ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเช้านะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ฝนก็เริ่มจะกลับมาเยอะนะครับในโซนทางด้านโดยเฉพาะภาคใต้ด้านล่างนะครับตั้งแต่ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลายะลานี่นะครับ นี่คือโมเดลช่วงประมาณเที่ยงนะครับโมเดลช่วงประมาณเที่ยงมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกนะครับตรงนี้เป็นโมเดลช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายนี่ฝนจะเริ่มมากขึ้นนะครับมาดูในโมเดลในช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชม ช่วงบ่ายนี้ฝนจะเริ่มกลับมา มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือกับภาคอีสานเดี๋ยวไปดูนะครับ พอเริ่มตั้งแต่ประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะเห็นฝนเริ่ม ก่อตัว สีเข้มนะครับนี่คือโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับจะเห็นโดยเฉพาะโซนทางด้านนี้นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนี้ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับยังต้องจับตาเฝ้าระวังต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ในขณะเดียวกันจังหวัดตากนะครับอำเภอแม่สอดอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระนะครับแล้วก็ ทองผาภูมิสังขบุรีของกาญจนบุรีนะครับนอกจากนั้นจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานี หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมยังคงต้องเฝ้าระวังฝนหนักต่อเนื่อง แล้วก็โซนทางด้านอีสานใต้นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับฝนก็จะเริ่มกลับมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางด้านโซนตะวันออกนะครับฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีรวมทั้งตราดนะครับฝนก็จะเริ่มกลับมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับสตูลสงขลายะลานราธิวาส ปัตตานี มีโอกาสที่จะมีฝนกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้มาดูบ่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณช่วงบ่าย 2จะเห็นฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวดูพื้นที่อย่างเมื่อวานนี้ฝนตกหนักหน่วงนะครับค่อนข้างจะหนัก ในหลายพื้นที่ แล้วก็ดูในช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับเชียงรายจุดที่ท่วมอยู่แล้วนี่นะครับอำเภอแม่สวยอำเภอพานอำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยา อำเภอเมืองเชียงรายพญาเมงรายเชียงแสนนะครับ แล้วก็แม่สายนะครับเชียงใหม่ชัยปราการนะครับเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอเสมิงอำเภอเมืองลำพูนอำเภอแม่วางนะครับ ดอยเต่าอำเภอลี้วังชิ้นลองเด่นชัยตรงนี้ของแพร่นะครับท่าปลาอุตรดิตถ์ บ้านสวนนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับท่าสองยางแม่ระมาดของตากนะครับแม่ลาน้อยขุนยวมของแม่ฮ่องสอนนะครับเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะครับยังต้องจับตาในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ชาติตระการนครไทยพิษณุโลกนะครับภูเรือเลยแล้วก็อำเภอเมืองเลย ท่าลี่เชียงคานตรงนี้นะครับน้ำโสมนายูงอุดรสังคม หนองคายนี่นะครับ แล้วก็อุดรธานีทั้งหมดนะครับอุดรธานีหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ จับตาดูฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ นครพนมสกลนครฝั่งนี้นะครับจนถึงมุกดาหารบางส่วนมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเลยนี่ต่อเนื่องมาเลยนะครับฝนร่องฝนพาดผ่านตรงนี้นะครับตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้นะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับตอนนี้จากตัวเมืองอุดรนี่ฝนตกทีท่วมเลยนะครับเนื่องจากตกแล้วก็ ค่อนข้างจะแช่แล้วก็หนักพอสมควรครับเพชรบูรณ์นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ชนแดนหนองไผ่นะครับแล้วก็มาทางด้านภาคกลางเนินมะปรางเมืองพิจิตรตะพานหินนะครับบางบุญนาคชุมแสงนครสวรรค์หนองบัว บ้านไร่อุทัยธานีคลองรานเมืองกำแพงเพชรพรานกระต่ายนะครับอำเภอเมืองตาก แล้วก็ฝั่งนี้พบพระนะครับพบพระอุ้มผางนะครับยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ อ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนะครับ ลพบุรี ทางฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมานะครับปากช่องสีคิ้วโชคชัยคอนบุรีต่อเนื่องมาบุรีรัมย์นางรองระหารทรายบ้านกรวดพระพราชัยนะครับ ด่านขุนทดโนนสูงโคราชวันนี้มีโอกาสฝนตกหนักนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราพนมสารคามพนัสนิคมเมืองชลบุรีหนองใหญ่ปลวกแดงนะครับชุมแสงแกรง แล้วก็เพชรบุรีนะครับเพชรบุรีปราณบุรีกุยบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีพนมมานาสารพระแสงตะกัวป่าคุระบุรีพังงาเขาพนม เมืองนครศรีธรรมราชกระบี่นะครับสิเกราตรังพัทลุงนะครับ สงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ชุดใหญ่นะครับเฝ้าระวังจับตาดู ในส่วนของฝนที่เข้ามาเติมนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับในส่วนของกลุ่มฝนรอบนี้ ฝนมาช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแล้วก็ตกค้างมาจนถึงเช้านะครับบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือกับภาคอีสานที่ต้องจับตาเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของ พื้นที่ที่มีฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็หลายพื้นที่ก็น้ำยังไม่ลดนะครับก็ยังเข้ามาเติมเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพอไปดูช่วงบ่ายมาอีกนิดนะครับช่วงประมาณ 16 นาฬิกานะครับดูช่วง 16 นาฬิกาดูการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับโดยเฉพาะโซนเหนือกับอีสานนี่นะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงราย อำเภอพานเนี่ยนะครับอำเภอพานอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สวยอำเภอแม่จันเชียงแสนนะครับ อำเภอเทิงอำเภอเชียงดาวนะครับ ตรงจุดแม่สวยกับพานนี่สีเข้มนะครับจากโมเดลนี่ชัยปราการนะครับอำเภอเมืองพะเยา แล้วก็อำเภอลี้ลำพูนร้อมแรดนะครับศรีสัชนาลัยสุโขทัยทุ่งเสลี่ยมนะครับสวรรคโลกศรีสำโรง เมืองสุโขทัยนะครับเด่นชัยอำเภอรองเมืองแพร่ท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นภูเรือเลยนะครับท่าลี่อำเภอเมืองเลยเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ทางด้านชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ปราจีนบุรี สระแก้วนะครับปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกนะครับ เฝ้าระวังต่อเนื่องในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช พัทลุงตรังสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ กระบี่พังงา ภูเก็ตนะครับ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนที่ตกนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงหัวค่ำนะครับอีสานอ่วมนะครับวันนี้ชุดใหญ่นะครับบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ6ชั่วโมงข้างหน้านี้อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับสกลนคร นครพนมร้อยเอ็ดขอนแก่นยโสธรชัยภูมินะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญนะครับ นครสวรรค์ พิจิตรนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์จังหวัดแพร่ลำปางเชียงใหม่นะครับ ลำปางเชียงใหม่แล้วก็นครสวรรค์ฝั่งนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักพระนครศรีอยุธยานะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนต่อเนื่องนะครับ จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็ นครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่โซนทางด้านภาคเหนือก็ให้กำลังใจนะครับช่วงนี้น้ำกำลังจะลดแต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนมาเติมเรื่อยๆนะครับทำให้ แทนที่น้ำจะลดนะครับกลายเป็นบางส่วนน้ำเพิ่มนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ